เรื่องของพราหมณ์ผู้กระด้างเพราะถือตัว สมัยนั้นพราหมณ์ผู้กระด้างเพราะถือตัว อาศัยอยู่ในกรุงสาวัตถี พราหมณ์นั้นไม่ไหว้มารดา ไม่ไหว้บิดา ไม่ไหว้อาจารย์ ไม่ไหว้พี่ชาย สมัยนั้นพระผู้มีพระภาค อันบริษัทใหญ่แวดล้อม ทรงแสดงธรรมอยู่ ขณะนั้น พราหมณ์ผู้กระด้างเพราะถือตัว คิดว่าพระสมณโคดมนี้ อันบริษัทใหญ่แวดล้อม ทรงแสดงธรรมอยู่ ถ้าอย่างไรเราพึงเข้าไปหาพระสมณโคดม ถ้าพระสมณโคดมจักพูดกับเรา เราก็จักพูดด้วย ถ้าพระสมณโคดมจักไม่พูดกับเรา เราก็จักไม่พูดด้วย ลำดับนั้น พราหมณ์ผู้กระด้างเพราะถือตัว จึงเข้าไปใกล้พระผู้มีพระภาค ครั้นแล้ว เข้าไปใกล้แล้ว จึงยืนอยู่ณส่วนข้างหนึ่ง ขณะนั้น พราหมณ์ผู้กระด้างเพราะถือตัว คิดว่าพระสมณโคดมย่อมไม่รู้อะไร จึงใคร่จะกลับจากที่นั้น ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคทรงทราบความคิดของพราหมณ์นั้น จึงตรัสกับพราหมณ์ด้วยคาถาคำกระวีว่า ดูก่อนพราหมณ์ ความถือตัวมีแก่ใครในโลกนี้ ก็ไม่เป็นอันดีเลย ท่านมาด้วยความต้องการอันใด ก็พึงกล่าวความต้องการนั้นเถิด ลำดับนั้น พราหมณ์นั้นคิดว่า พระสมณโคดมย่อมรู้จิตของเรา จึงหมอบลงแทบพระบาทของพระผู้มีพระภาคด้วยเศียรเกล้า ณ ที่นั้น แล้วจุมพิตพระบาทของพระผู้มีพระภาคด้วยปาก เอามือนวดฟั้นพระบาท ประกาศนามของตนว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ข้าพระองค์คือมารทัตทะ ข้าพระองค์คือมารทัตทะ ผู้กระด้างเพราะความถือตัว ลำดับนั้นที่ประชุมนั้นก็เกิดความรู้สึกอัศจรรย์ใจว่า น่าอัศจรรย์หนอ เรื่องไม่เคยมีมามีขึ้น พราหมณ์ผู้นี้ไม่ไหว้มารดา ไม่ไหว้บิดา ไม่ไหว้อาจารย์ ไม่ไหว้พี่ชาย แต่ว่าพราหมณ์นี้กลับทำความเคารพอย่างยิ่ง เห็นปานนี้ในพระสมณโคดม ลำดับนั้น พราหมณ์นั้นนั่งบนอาสนะของตนแล้ว จึงกราบทูลพระผู้มีพระภาคด้วยคาถาว่า ไม่ควรทำความถือตัวในใคร ควรมีความเคารพอย่างไร ควรนอบน้อมใคร ควรบูชาอย่างดีต่อใคร พระผู้มีพระภาคได้ทรงภาษิตพระคาถาตอบว่า ควรมีความเคารพในมารดา ในบิดา ในพี่ชาย ในอาจารย์ที่เป็นที่สี่ ท่านควรนอบน้อมและบูชาอย่างดีในพระอรหันต์ผู้สงบเย็น ผู้ทำหน้าที่เสร็จแล้ว ผู้ไม่มีกิเลสดองสันดาน ผู้ละมานะได้ ไม่กระด้าง เพราะอนุสัยนั้นเป็นผู้ยอดเยี่ยม พราหมณ์ผู้กระด้างเพราะถือตัว ก็ประกาศตนเป็นอุบาสกถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิต มานะทัตถสูตร 15/261 หมายเหตุ มานะคือความถือตัว จัดเป็นอนุสัยคือกิเลสที่ดองสันดานอย่างหนึ่ง
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay.